สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับครูแน่นะคะ กับอักษรออนเลิร์นนะคะกดกระดิ่งเรียกความพร้อมเพรียงและตื่นเต้นของเด็กๆป.4 กันหน่อยนะคะ วันนี้อยู่กับคุณครูที่ป.4 นะคะในUnit 3 นะคะ แล้วก็ Lesson 3 นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของ Animal เช่นเดิมนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเพิ่มเติมในส่วนของ habitat ของเขาด้วยนะคะ ในคราวก่อนถ้าเด็กๆจำได้นะคะคุณครูสอนศัพท์เกี่ยวกับ animal ไป แล้วก็บอกว่าเจ้า animal แต่ละตัวนะคะ ที่เราเรียนไปเนี่ยมัน can หรือ can't มันทำตัวไหนได้ทำไม่ได้ถูกไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนเพิ่มนะคะในส่วนของที่อยู่ของเขานะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วนะคะ เปิดหนังสือกันเลยค่ะ มาเลยนะคะ เรามาลองดูกันว่า เอ๊ะ ที่อยู่เนี่ยมีอะไรบ้าง เห็นไหมหนูเห็นไหมมันจะมีหลายแบบเลยนะ มีทั้งภูเขา มีทั้งป่าไม้ใช่ไหมลูก มีทั้งตัวที่เป็นแม่น้ำนะคะ หรือเป็นทะเลทราย แล้วก็เป็นถ้ำเนี่ย หรือเป็นทะเลอย่างเงี้ย หนูลองดูซิว่าแต่ละตัวเนี่ยคืออะไร เราเรียกว่าอะไรกันบ้าง มา เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ ดูออกใช่ไหมคะ ตัวนี้คือตัวภูเขานั่นเองนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีชื่อเรียกแบบนี้ค่ะ ฟังเสียงก่อนเดี๋ยวครูให้ดูตัวสะกด
Mountains.
หนูได้ยินใช่ไหม เขาออกเสียงว่า mountain นะ เน้นที่ตัว mount นะคะ ไม่ใช่ mountain อย่างนี้ไม่เอานะ แล้ว mountain นะคะ mountain ได้ไหมคะ อีกที่หนึ่ง
Mountains.
โอเค คำว่า mountains นะคะ ตัวนี้แสดงว่าเขาหมายถึงมาเยอะๆเลยนะ หนูเห็นภาพใช่ไหม มันไม่ได้มาแค่อันเดียว มันมาเป็นเทือก เป็นแบบมาเป็นแนวเลยนะคะ เราเรียกว่า mountains นะคะ สะกดด้วย M O U N T A R E N S นะคะ M O U N T A R E N S นะคะ ตัวนี้ก็คือ mountains ไปกันต่อนะคะ เพราะวันนี้เนื้อหาเราเยอะนิดนึงนะเด็กๆตามคุณครูมานะคะ ไปคำที่สองค่ะ เราเรียกว่าเป็นป่านะคะ หรือเป็นป่าทึบก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เรียกว่า jungle นะคะฟังเสียงกันเลย
Jungle.
สะกดแบบนี้ค่ะเด็กๆ J U N G L E นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Jungle.
Jungle ตัวนี้หนูจะเจอในพวกการ์ตูนบ่อยๆ จริงไหมในการ์ตูนในเกมนะคะ หนูจะเจอบ่อยมากเลยคำว่า jungle นะคะ เช่นเวลาหนูเรียนเรื่องเมาคลีใช่ไหมเรียนลูกเสือนะคะเมาคลีล่าสัตว์เนี่ยตัวนี้เมาคลีก็อยู่ใน jungle นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นป่าโปร่งลูกจะเป็นป่าทึบๆนะคะไปกันต่อนะคะคำที่ 3 ค่ะโอเคนะคะ ตัวนี้คือแม่น้ำนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่า river นะคะ อย่าลืมตัว v นะ หนูออกเสียงเป็นมีเสียง v v นะคะ มีแบบเขาเรียกอะไรจักจี้อยู่ตรงปากด้วยนะคะริมฝีปากที่คุณครูบอกเนาะ ตัวนี้
River.
จะออกเสียงว่า river นะคะ river นะตัวนี้สะกดด้วย R I V E R นะคะ river นะตรงตัว V มันจะ v เสียงแบบนี้นะคะโอเคเราไปดูตัวถัดไปกันบ้างนะคะว่าที่อยู่ถัดไปที่สัตว์เขาจะอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะนะคะตัวนี้ก็คือทะเลนะคะหนูลองเดาสิลูกเวลาหนูไปทะเลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ sea ใช่ไหมคะเรียกว่า sea ออกเสียงแบบนี้ค่ะ
Sea.
สะกดด้วยจำได้เปล่า S E A sea นะคะตัวนี้ออกเสียงว่า sea นะคะ go to the sea หรือ go to the beach นะคะก็คือไปชายหาดไปทะเลนั่นเองนะไปที่ถัดไปกันเลยนะจ๊ะโอเคตรงนี้อะไรอะตรงนี้อะไรดูออกปะตัวนี้เขาเรียกว่าทะเลทรายถูกไหมคะหนูรู้ไหมว่าภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอะไรคะออกว่าแบบนี้ค่ะฟังเสียงนะ
Desert.
หนูฟังดีๆตัวนี้ยากนิดหนึ่งนะเราต้องจำว่าออกเสียงว่า desert เน้นที่ตัวแรกนะลูกแล้วมีเสียงตัวซอโซ่ด้วย desert นะคะ desert สะกดแบบนี้ค่ะ D E S E R T นะตัวนี้สิ่งที่หนูต้องระวังครูไม่สอนไม่ได้เลยเพราะว่าเด็กๆสับสนกันเยอะมากมันจะมีศัพท์อีกหนึ่งตัวค่ะสะกดด้วย s 2ตัวนะลูกหนูจำง่ายๆถ้ามี s 2ตัวเนี่ยมันคือขนมหวานได้ไหมลูกเขาเรียกว่าขนมหวานเนาะของหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะขนมหวานของหวานมันจะมี s 2ตัวหนูจำง่ายๆว่ามี s 2ตัวกินแล้วอ้วนจำง่ายไหมนะ s 2ตัวกินแล้วอ้วนแต่ต้องระวังเพราะว่าถ้าเวลาเราเจอ d e s s เนี่ยเรามักจะออกเสียงควบเป็น des แต่จริงๆตัวนี้มันอ่านว่า desert desert เห็นไหมมันเน้นที่ตัวหลังแล้วอ่านว่า dessert ตามคุณครูทันไหมคะนะดังนั้นเวลาหนูบอกว่าอ่ะเวลาไปกินข้าวใช่ไหมมันจะมี main course ใช่ไหมลูกเนาะแล้วก็มีแบบอาจจะเป็น beverage นะเป็นพวกเครื่องดื่มแล้วบางทีเขาบอกว่ารับ dessert ไหมคะไม่ใช่นะลูกนะเห็นไหมคนไทยเราจะออกเสียงผิดกันเยอะ desert มันคือทะเลทรายเราต้องเรียกว่า dessert เนี่ยรับ dessert ไหม dessert ก็คือขนมหวานอีกทีหนึ่ง desert มี s ตัวเดียวจะไม่ง่ายลูกทะเลทรายแห้งแล้งมี s ตัวเดียวอ่านว่า desert นะเน้นที่ตัวหน้า desert นะ desert desert แต่ถ้าเป็นขนมหวาน s 2ตัวอ่าน dessert dessert ตามครูทันไหมคะแล้วเวลาหนูเล่นเกมครูรู้ว่าเด็กๆชอบเล่นเกมกันใช่ไหมหรือว่าเล่นแบบเปิดไปเจอพวกออนไลน์นะคะมันจะมีอีกคำหนึ่งเนี่ยก็คือ D E S E R T ยากนิดนึงนะแต่ครูบอกไว้ก่อนหนูจำสองตัวนี้ให้ได้ก่อนอีกตัวหนึ่งเป็นของแถมแล้วกันถ้ามันเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงเป็น desert หนูเห็นไหมตัวนี้จะเป็นกริยาลูกมันแปลว่าละทิ้งอ๋อเหมือนเวลาหนูไปเจอคำว่า deserted island มันก็จะแปลว่าเกาะร้างนั่นเองนะคะนึกออกไหมมันจะออกเป็น desert นะคะเห็นไหมถ้าทะเลทรายอ่าน desert เน้นตัวหน้ามี s ตัวเดียวขนมหวานกินแล้วอ้วนมี s 2ตัวอ่าน dessert เน้นตัวหลัง dessert dessert เห็นไหมคะตามคุณครูทันไหมแต่ถ้าอุ้ยคุณครูมันสะกดเป็น s ตัวเดียวแต่มันไปออกเสียงเหมือนขนมหวานมันจะแปลอีกแบบหนึ่งนะไม่ได้แปลว่าทะเลทรายมันจะแปลว่า abandon มันแปลว่าละทิ้งนั่นเองจำตามคุณครูทันนะคะได้ไหมมี s 2ตัวขนมหวานเนาะ stress ตัวหลัง dessert s ตัวเดียว desert ทะเลทรายที่เราเจอนั่นเองอีกที่หนึ่ง
Desert.
Desert เห็นไหมเน้นที่ตัวแรก desert นะคะ ไปกันต่อนะคะ เราจะได้จำศัพท์เก่งๆเนาะไปดูต่อเลยนะคะ ตัวนี้แปลว่าถ้ำนะ เวลาหนูไปเที่ยวถ้ำเราจะเรียกว่า cave
Cave.
หนูอย่าลืมมีเสียงเฟอทั้งท้ายด้วยนะ ไม่ใช่เคฟอย่างนี้นะ ไม่ใช่เคฟแบบไปกินเคฟนะคะต้องเป็น cave cave นะ ไม่งั้นได้ไปไม่ได้ไปถ้ำนะลูก แต่ว่าไปกินเครปนะ เครปเย็น หรือว่าเครปโตเกียวอย่างนั้นนะคะตัวนี้สะกดด้วย cave นะคะ cave นั่นเองเนาะ ถัดไปถัดไปเรามาดูซิว่าคุณครูถ้าเกิดเจอตัวนี้เราจะเรียกอะไรนึกออกไหมคะเด็กๆลองเดาสิคะมันเรียก sea หรือ jungle sea แปลว่าทะเล jungle แปลว่าป่าทึบ ตอบคุณครูคือ เก่งมากตอบว่า sea นะคะ ไปกันต่อเลยนะ มันไม่ยากนะคุณครูไปเร็วนะตรงนี้ไปดูรูปนี้เมื่อกี้เพิ่งเจอแล้ว เราเรียกว่า desert ทะเลทรายหรือ cave ที่แปลว่าถ้ำตอบคุณครูเลยคือ เก่งมากเลย cave นะคะ ตามคุณครูทันนะ อันนี้ไม่ยากไม่ยากเพราะหนูเพิ่งเจอเมื่อกี้นะคะ ไปกันต่อค่ะ สถานที่ถัดไปอันนี้เดาได้ไหมคืออะไร ระหว่าง mountains กับ sea mountain ที่แปลว่าภูเขา sea แปลว่าทะเลค่ะ ตอบเลยก็คือ เยี่ยมมากเก่งมากเลยเด็กป.4 ของคุณครูนะคะ ไปดูต่อเมาคีล่าสัตว์อันนี้ยาก หนูเมาคีไป jungle หรือเมาคีไป desert ถ้าใครตอบ desert แสดงว่าเมาคีกินน้ำตลอดเวลาเลยนะลูกคอแห้งนะเออนะไม่ได้นะเมาคีแบบกระโดดกระโดดกระโดดปีนเถาวัลย์ปุ๊บฮะคอแห้งเลยนะคะ จริงๆเขาต้องอยู่ที่ jungle นั่นเองนะคะถูกไหมเมาคีล่าสัตว์ตัวนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็ง่ายเร็วตอบคุณครูระหว่าง cave กับ river หนูว่าอันนี้คืออะไร river เก่งมากเลย โอ้โห เห็นไหมไปเลยนะเด็กป.4 ของครูนะคะ ทีนี้มาดูถัดไปลูก รูปนี้นะคะ เราจะมาเรียนคำศัพท์ที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์เพิ่มเติม ในบทก่อนเรามีแพนด้าจำได้ไหมเรามี parrot ใช่ไหมคะ เรามี camel นะคะ ตัวนี้เรามาดูซิว่ามีอะไรอีกนะ เราไปดูเพิ่มนะคะ เราไปดูเพิ่ม คุณครูขาตัวนี้มี camel เนี่ยหลาย ๆ ตัวเลยอะ่ะ มันจะออกเสียงแบบไหนนะคะเนาะ ตัวนี้ก็คือนะเป็นตัวอูฐนะคะ แต่ว่ามีหลายตัวเราจะออกเสียงเป็น camels camels คราวที่แล้วเป็น a camel ใช่ไหมคะ a camel คราวนี้เป็น camels camels นะคะลูกไปดูกันเลย ตัวนี้จ้ะ
Camels.
เห็นไหม camels ใช่ไหมคะลูก camels นะ ถัดไปค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะ เก่งมากเหมือนแบทแมนถูกต้องลูก มันคือค้างคาวนะคะ เราเรียกว่า bat แล้วเติม s ด้วย
Bats.
มันคือ bats bats นะคะ เป็น bat สะกดด้วย bat แล้วเติม s นะ เห็นไหมคะกลุ่มนี้เราจะเรียนมาหลาย ๆ ตัวนิดนึงนะ ในบทก่อนเราเรียนเป็น a ใช่ไหมลูก ถ้าตัวเดียวก็เป็น a bat หลาย ๆ ตัวก็เป็น bats นะคะ ถัดไปเลยตัวนี้ อุ้ยตัวอะไรอะมองออกเปล่า มีเขาด้วย มันปีนอยู่เนี่ย คือแพะภูเขาเอาบางคนตอบเป็นอะไร เป็นแกะ <laughs> ไม่ใช่แกะนะลูกตัวนี้ไม่ใช่แกะนะ มันคือแพะนะ แกะมันจะต้องขนฟูๆใช่ไหมบ้านเราจะมีแกะแล้วเราก็มีแพะด้วยนะ เวลาหนูไปเจอที่เวลาเขาเอามาออกบูธเป็นแบบเอาสัตว์มาโชว์อย่างนี้ใช่ไหมคะ จะมีทั้งแกะมีแพะ ตัวนี้คือแพะภูเขานะคะ มันจะมีชื่อเรียกเฉพาะนะลูก แพะจะเรียกว่า goat แต่ถ้าเป็นแพะภูเขาเนี่ยจะออกเสียงว่า
Mountain goats.
เขาเรียกว่า mountain goats นะคะ mountain goats นะ mountain ก็คือภูเขาแล้วก็ goat นั่นเอง mountain goats นะคะถัดไปเลยโอ้ยตัวนี้เด็กๆรู้ ตัวนี้รู้ ช้างใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมเด็กๆอ่านผิด เด็กๆชอบอ่าน elephant ตัวนี้ไม่ออกเสียง elephant นะคะ มันอ่านแบบนี้ลูก
Elephants.
เห็นไหมคะ มันจะอ่านเป็น elephant อ่านเป็นเอะค่ะ พอจำได้ไหมถ้าตอนเราเรียนตอนเด็กๆ e คือเสียงเอะใช่ไหมคะ ที่คุณครูเคยสอน a e i o a ใช่ไหมลูกนะ e คือเสียงเอะนะ elephant ไม่ใช่ elephant นะคะ elephant นะลูก elephant อีกทีนึงอีกทีนึง
Elephants.
จะได้จำได้นะคะนะมีอูฐมีช้าง มีแพะภูเขานะคะอุ้ยตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรจระเข้ใช่ไหมคะ เราเรียกว่า
Crocodiles.
Crocodiles อย่าลืมนะมี dial dial ไม่ใช่ crocodile อย่างนี้ไม่ใช่นะลูกนะ crocodiles crocodiles นะคะ สะกดแบบนี้ C R O C O D I L E S นะคะ crocodiles crocodiles จริงมันจะมีจระเข้อีกแบบหนึ่งนะคะ เขาจะเรียกว่า alligator ใช่ไหมลูกอ่ะคุณครูเขียนให้ alligator นะคะเนาะมันจะต่างกันที่ไซส์ของมันแล้วก็ลักษณะของตัวรูปปากมีปากทู่ปากแหลม อันนี้คุณครูไม่ลงลึกแล้วกัน เอาเป็นว่าหนูรู้ว่า alligator กับ crocodiles นะคะก็คือเป็นจระเข้ทั้งคู่อ่ะถ้าหลายตัวก็เติม s เหมือนกันนึกออกไหมคะแล้วเวลาหนูไปเจอ alligator หรือ crocodiles คือตัวเดียวกันนะมันจะเป็นไซส์ของจระเข้ที่เป็นเล็กใหญ่ แล้วก็มีปากหนูนึกว่ามันจะมีปากแหลมๆแบบนี้กับปากทู่ๆอย่างเงี้ยค่ะจระเข้ที่มันเป็นปากทู่ๆนะโอเค ไปดูกันต่อเว้ยตัวนี้เด็กๆผิดกันเยอะมาก เพราะตัวนี้คือปลาอะไรคะปลาโลมานะคะแล้วก็เวลาเราออกเสียงหลายคนก็จะไปบอกว่าเวลาไปต่างประเทศก็จะพูดว่า I want to see โลมา <laughs> ไม่มีนะ อยากเจอโลมา มันมีชื่อเรียกของมันลูกมันเรียกว่า dolphin นะคะไม่ใช่โลมาแบบนี้นะ ห้ามอ่านผิดนะ
Dolphins.
Dolphins ถ้าหลายตัวก็เติม s ให้เขาหน่อยนะเด็กๆดูศัพท์ได้จากในหนังสือเลยนะคะ D O L P H I N S นะคะ dolphins ตัวนี้ก็แปลว่าโลมานะคะเนาะเอาละค่ะ ทีนี้มาลองฝึกประโยคกันบ้างนะคะเด็กๆมาฝึกพร้อมคุณครูกันว่าคุณครูขาถ้าหนูอยากจะบอกว่าสัตว์ตัวนี้เขาอยู่ในที่ที่ตรงนี้เราจะพูดยังไงนะคะ ให้หนูใช้pattern นี้ลูกคือเป็นชื่อสัตว์ใช้คำว่า live นะคะ แล้วก็ in the แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่เราเรียนไป โอเคไหมอ่ะ Are you ready? โอเค พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ มา
Camels live in the desert.
จำได้ไหมตัวนี้ออกว่า desert นะ ออกเสียงควบ s ไปเลย เราพูดแบบนี้ค่ะ Camels live in the desert อีกรอบหนึ่งลูก
Camels live in the desert.
อีกรอบหนึ่งอ่ะพูดเร็วหนึ่งสองสามโอเค Camels live in the desert นะคะ อย่าลืมออกเสียงให้ถูกต้องนะ ไปกันต่อนะคะลูก อุ้ยตัวอะไร bat ถูกไหมหนูว่าไอ้เจ้าตัวนี้อยู่ที่ไหนจำแบทแมนได้ป่ะแบทแมนมันชอบอยู่ที่ไหน อยู่แม่น้ำไหมไม่ใช่แบทแมนต้องอยู่ในถ้ำถูกไหมอยู่ในที่มืดๆนะ ดังนั้นเขาเลยพูดว่าแบบนี้ค่ะเด็กๆคะ
Bats live in a cave.
Bats live in the cave ใช่ไหม Bats live in the cave อย่าลืมมีเฟอด้วยนะ ตัว V นะ cave cave โอเคไหมคะ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
Bats live in a cave.
เก่งมากเด็กๆพูดตามได้เลยนะคะ ไปดูตัวถัดไปดีกว่า เราช่วยครูเดาด้วยนะว่า อยู่ที่ไหนนะ ตัวอะไรลูก แพะภูเขาก็ต้องอยู่ที่ไหน ภูเขาเก่งมาก ดังนั้นเขาพูดว่าแบบนี้ค่ะ
Mountain goats live in the mountains.
อีกรอบหนึ่งลูก
Mountain goats live in the mountains.
Mountain goat live in the mountains นะไหม Mountain goats live in the mountains นะคะ ตัวนี้ก็แพะภูเขาอยู่ที่ภูเขานั่นเองนะคะ ดูตัวถัดไปกันนะคะ แล้วช่วยครูเดานะอยู่ที่ไหนอะตัวอะไรลูก elephant ไม่ใช่ elephant นะ elephant elephant ก็อยู่ที่ไหนคะ อยู่ใน jungle อ่ะ เรามาฝึกพูดกันค่ะ
Elephants live in the jungle.
โอเค Elephants live in the jungle. Elephants live in the jungle อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งลูก
Elephants live in the jungle.
ฝึกพูดนะ จะได้กลับไปพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะเนาะเพราะว่าเราอยู่คนเดียวไม่พูดหรอกคุณครูรู้หนูเขินนะคะ หนูพูดพร้อมกันกับเพื่อนๆไปเลยอ่ะถัดไปนี่ crocodiles ใช่ไหมมันอยู่ที่ไหนลูก ถ้า crocodile อยู่ใน jungle ก็จริงๆมันก็แอบได้นะ อยู่ในป่าทึบๆก็ได้นะคะถูกไหมแต่ว่า crocodile ก็จะไม่อยู่ใน cave ถูกไหมลูก มันก็จะอยู่ที่ป่าทึบได้แล้วก็อยู่ในแม่น้ำได้ด้วย ถูกไหมคะอ่ะดังนั้นประโยคนี้พูดว่า
Crocodiles live in the river.
อ่ะพูดตามคุณครูนะ Crocodiles live in the river โอเค อีกรอบหนึ่งลูก อีกรอบหนึ่งลองพูด
Crocodiles live in the river.
เยี่ยมมาก Crocodile live in the river มาดูเจ้า dolphin กันมาบ้างนะคะ อันนี้คือตัวโลมาใช่ไหมเจ้า dolphin ใช่ไหมอย่างที่คุณครูบอกไม่เรียกปลาโลมาแบบนี้นะ เราเรียกว่า dolphin ภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้นโลมาก็อยู่ในทะเลค่ะ เราเลยพูดว่า
Dolphins live in the sea.
Dolphins live in the sea อีกรอบหนึ่งลูก
Dolphins live in the sea.
เก่งมาก Dolphin live in the sea นะคะทีนี้จากตรงนี้เนี่ยเด็กๆสังเกตนะคะ เราเรียนมา2บท บทที่แล้วที่คุณครูบอกมันจะมีตัวเดียวถูกไหมแต่รอบนี้มันมีหลายตัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยจำที่คุณครูสอนท่องได้ไหมประธานเอกพจน์ กริยาเติม s ดังนั้นหนูต้องจำลูกว่าสัตว์เนี่ยมีกี่ตัว ถ้าตัวเดียวดูตามคุณครูนะ เห็นตัวนี้ไหมคะ ถ้าเขามีตัวเดียวเขาใส่ a ใช่ไหมลูก ประธานเอกพจน์กริยาจะเติม s ในขณะที่หนูดูตัวนี้ลูก camels เห็นปะเขามีหลาย ๆ ตัว ตัวเขาเองจะเติม s นะ เพราะเขามีเยอะใช่ไหม แต่กริยาจะไม่เติม s นะคะ ดังนั้นถ้าเรากลัวสับสนให้หนูจำแค่ประธานเอกพจน์กริยาเติม s ประธานพหูพจน์หนูไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้หนูดูตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองพูดตามกันนิดหนึ่งประโยคที่หนึ่งค่ะ ลองพูดเลย Camels live in the desert ประโยค2ค่ะ A camel lives in the desert เห็นไหมคะ มันเติม s นะอ่ะมาดูช้างหลาย ๆ ตัวบ้าง Elephants live in the jungle ตัวเดียวค่ะ An elephant lives in the jungle โอเคนะ เห็นไหมหนูพยายามฝึกนะว่าถ้าตัวเดียวประธานเอกพจน์กริยาเติม s ถ้าหลาย ๆ ตัวกริยาไม่ต้องเติมนะคะ ดังนั้นในที่นี้คุณครูไม่แปลแล้วกันนะ เมื่อกี้เราเจอตัวอย่างไปแล้วนะคะคุณครูขอข้ามเลยเนาะ ให้หนูจำตรงนี้เพิ่มเติมด้วยว่า ถ้านะคะเวลาเราใช้ตัวแบบนี้หนูเห็นตัวนี้ไหมคะเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีดีกว่าเนาะ เอาเป็นสีอะไรดีอะสีแดงแล้วกันนะ เห็นไหมคะ เวลาเราใช้ว่าอยู่ที่ไหนลูก เราจะพูดว่า in แล้วใส่ใครอีก the แล้วตามด้วย desert jungle river sea แต่หนูเห็นคำว่าแต่ไหม แต่ถ้าเป็น cave เราจะเป็น in a cave in a cave in a cave ได้ไหมลูก นอกนั้นจะเป็น in the desert in the jungle in the river in the sea นะคะตามคุณครูทันนะ ได้ไหมลูกอ่ะประธานเอกพจน์กริยาเติม s นะ สิ่งที่หนูจะต้องจำได้ในเรื่องนี้นะคะ ถัดไปเลยนะคะอ้าวเรามาลองแต่งประโยคกันนะคะว่าเจ้าค้างคาวเนี่ยนะคะ สัตว์ที่เราเรียนไปอาศัยอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ เรามาดูซิเด็กๆดูรูปเป็นครูลูกรูปซ้ายกับรูปขวา อันซ้ายนี่คือถ้ำใช่ไหมส่วนอันขวาเนี่ยนะคะ ลงไปในทะเลจริงปะมีปะการังอยู่ข้างล่างด้วย ดังนั้นหนูบอกครูสิลูกว่า bat เจ้า bat เนี่ยอยู่ที่ไหนเอ่ยถูกต้องเก่งมากนะคะ นี่มันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะค้างคาวต้องอยู่ที่มืดๆใช่ไหมลูก ดังนั้นเราแต่งประโยคแบบนี้ค่ะว่า bat live in the cave bat live in the cave พูดตามคุณครูด้วยแล้วไม่ให้คุณครูพูดคนเดียวลูกคุณครูเหงาอ่ะ one two three bat live in the cave อีกรอบหนึ่ง bats live in the cave เก่งมากนะคะ ประโยคนี้แปลว่าค้างคาวเนี่ยอาศัยอยู่ในถ้ำคุณครูขอเพิ่ม ถ้าเป็นค้างคาวตัวเดียวเด็กๆจะพูดยังไงอันนี้มันมี 2 ตัวใช่ปะถูกไหมลูกเนาะสองตัวก็เลยเรียกว่า bats ใช่ไหมแล้วสังเกต live ไม่เติม s เนาะคุณครูขอเพิ่มขอเพิ่มอ่ะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีแล้วกันนะ ขอเป็นสีน้ำเงินอ่ะสมมตินะคะ ถ้าเราจะพูดว่าเจ้าค้างคาวตัวเดียวลูกสมมติคุณครูให้มันไม่มีคู่ตัดมันออกไปหนึ่งตัวเหลือตัวเดียว เราจะพูดว่า a bat ถูกไหมคะ live in a cave อ่ะตอบคุณครูสิประโยคนี้ถูกหรือผิดอ่ะใครตอบได้ใครตอบได้เร็วยกมือที่โรงเรียนเลยถูกหรือผิด ถูกหรือผิดลูก ผิดเก่งมากนะคะ ข้อนี้แก้ยังไงไหนไหนใครแก้ครูหน่อยเร็วแก้ไงคะเร็วๆคุณครูสอนแล้วประธานเอกพจน์กริยาเติม s ดังนั้นเห็นไหม a bat มีค้างคาวตัวเดียวกริยาต้องเติม s นี่คือสิ่งที่หนูจะต้องจำให้ได้ในการแต่งประโยคนะ ประธานกับกริยามันจะสอดคล้องกันเสมอลูก ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันจะไม่เหมือนกัน ถูกปะภาษาไทยเราไม่ต้องสนใจเราก็พูดเป็นคำๆแต่ภาษาอังกฤษถ้าตัวเดียวกริยาต้องเติม s นะคะ ถ้าหลายๆตัวกริยาไม่ต้องยุ่งกับเขานะคะ ตัด s ออกนะคะอ่ะไปดูกันต่อค่ะว่า เจ้าตัวถัดไปจะอยู่ที่ไหนเด็กๆช่วยคุณครูเลือกนะคะ ปิ้ง ปิ้งมาดูตัวนี้คือจระเข้เราเรียกว่า crocodiles ใช่ไหมต้องมี dile ด้วยนะที่คุณครูบอกเนาะ crocodiles หนูว่าจระเข้เนี่ยอยู่ที่ภูเขา <laughs> ถ้าจระเข้อยู่ภูเขาน่ากลัวมากเลยนะ หรืออยู่ที่แม่น้ำเลือกครูซ้ายหรือขวาเร็วหมดเวลานะคะ ซ้ายหรือขวาตอบครูเร็ว ไปเลยก็คืออยู่ที่ river นั่นเองนะคะนะจระเข้ต้องอยู่ที่ river ดังนั้นเราพูดประโยคนี้ว่าจระเข้เรียกอะไรนะลูก crocodiles ใช่ไหม live in the river crocodile live in the river นะคะจระเข้ตัวเดียวสิ มาลองฝึกแต่งกับคุณครูเร็วจระเข้ตัวเดียวพูดยังไงลูกพูดยังไง เป็น a crocodile ใช่ไหม a crocodile แล้วไงลูก live อย่าลืม live ต้องเติมอะไรด้วย s เก่งมาก แล้วก็ in the river เหมือนเดิมเห็นไหมคะ ไม่ยาก ได้นะ เราจะได้แต่งได้ทั้งจระเข้ตัวเดียวจระเข้หลาย ๆ ตัว แต่ปกติหนูว่าจระเข้มันจะอยู่กันกี่ตัวลูกเออมันอยู่กันหลายตัวเนาะ แต่ถ้าเราอยากจะพูดว่าจระเข้ตัวเดียวก็เป็น a crocodile แต่ถ้าหลาย ๆ ตัวก็เป็น crocodiles อย่าลืมเติม s ให้จระเข้นะถูกไหมคะอ่ะไปกันต่อว่า อุ้ยตัวอะไรอีก มีอะไรอีกเนี่ย หนูแบบอยากแต่งประโยคแล้ว นี่ ตัวนี้ตัวอะไรคะลูก โลมา หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า dolphin หนูว่าโลมาอยู่ที่ไหน ซ้ายหรือขวา ตอบคุณครูเร็วซ้ายหรือขวา เก่งมากอยู่ซ้ายนะคะอ่าครูเขย่าให้ เก่งมากเลยนะคะ เด็กของครูเนาะป.4 ตอบเก่งมากนะคะ dolphin อ่ะแต่งประโยคได้เป็น dolphins live in the sea พูดตามครูด้วยเลยไป dolphins live in the sea dolphins live in the sea นะคะอ่ะน่าจะพอแต่งได้ มาดูตัวนี้บ้าง คุณครูสอนแล้วว่าไม่ได้ elephant เราอ่านว่า elephant นะคะหนูว่าช้างอยู่ที่ไหนลูกระหว่างป่าทึบ jungle หรืออยู่ใน cave เป็นถ้ำเลือกค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยคำตอบของครูคือ เก่งมากนะคะ ช้างต้องเดินในป่านะคะลูกเนาะที่เป็นป่านั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะพูดว่า elephants live in the jungle elephants live in the jungle อีกทีหนึ่งลูกอ่ะลองพูด elephant เยี่ยมมาก Elephant live in the jungle นะคะ เอาละค่ะ คุณครูขอทวนให้นะคะในบทนี้สิ่งที่หนูเจอนะคะก็คือเรื่องของประธานที่เป็นเอกพจน์กับพหูพจน์นั่นเองนะคะ ในเรื่องนี้นะหนูอย่าลืมเนาะหนูย้ำเลยนะ ย้ำกับตัวเองว่าประธานเอกพจน์กริยาเติม s อ่ะเอกพจน์อยู่ตรงไหนมาช่วยดูพร้อมคุณครูเอกพจน์อยู่ฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งขวานี่คุณครูไฮไลท์สีฟ้าไว้นะ เห็นไหมลูกมันจะขึ้นต้นด้วย a an a an เพราะมันมีแค่ตัวเดียว แล้วประธานของเขาเนี่ยเอกพจน์กริยาเขาต้องเติมอะไรคะลูก เติม s เติม s เติม s ใช่ไหมหนูตามคุณครูทันนะนะคะ ในขณะที่ฝั่งที่เป็นพหูพจน์อ่ะครูใช้สีแดงนะหนูเห็นปะพหูพจน์ตรงนี้เห็นไหมตัวเขาเนี่ยจะไม่มี a an ข้างหน้าหนูสังเกตตามคุณครูด้วยนะ แล้วตัวมันอาจจะเติม s หมดเลย เพราะว่ามันมีหลายตัว ในขณะที่ตัวเขาหลายตัวกริยาเขาจะไม่มี s เห็นไหมคะ ถ้ากันงงอย่างที่ครูบอกเราไม่ต้องไปท่องสลับไปสลับมาท่องแค่ประธานเอกพจน์กริยาเติม s ประธานเอกพจน์กริยาเติม s จำแค่นี้ ประธานเอกพจน์มักจะมี a an ข้างหน้านะคะ กริยาจะเติม s แล้วเดี๋ยวมันจะต้องไปยุ่งกับเรื่องการเติม s es เด็กๆต้องไปทวนตัวเองด้วยนะว่าอุ้ยตัวไหนเติม s ตัวไหนเติม es นะคะอ่ะเดี๋ยวไว้เราจะเจอนะคะ อีกหนึ่งอันที่หนูเจอเนี่ยก็คือเรื่องของคำศัพท์ที่เพิ่มมานะคะ เรามาทวนคำศัพท์กันนิดนึงนะว่าหนูเนี่ยจะต้องจำอะไรได้บ้าง อย่างตัวแรกอ่ะช่วยคุณครูแล้วจบแล้วนะ จบแล้วนะ ช่วยตอบคุณครูนะ ตัวแรกเรียกว่า camels เก่งมาก อย่าลืมนะมีหลายตัวต้องเติม s ด้วยนะเป็น camels camels ตัวที่สองลูก เราเรียกว่าอะไรลูก bat อ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้ด้วยกันลืมนะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ เรามาเขียนให้ด้วยอ่ะ camel สะกดค่ะ C A M E L S มาดู bat ค่ะ bat ทำไงคะ bats B A T S ถูกไหมคะ ถัดมาเจ้าตัวนี้คือแพะภูเขาใช่ไหมคะ เราเรียกว่าอะไรคะลูก mountain goat ใช่ไหมคะ mountain goat G O A T S แบบนี้เนาะ mountain หนูต้องไปฝึกสะกดนะคะ ก็คือภูเขาเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตัวช้างนะ ช้างออกเสียงว่าอะไรลูก elephant ถูกไหม elephant ใช่ไหมคะ elephant เนาะ ตัวนี้ก็เติม s ให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวจระเข้ จระเข้เราออกเสียงว่าอะไรนะ croc อะไรนะลูก croc อะไรนะ crocodile เนี่ยช่วยคุณครูสะกดหน่อยเร็ว ช่วยคุณครูสะกดหน่อย C R อะไรอีกลูก อะไรอีก O C ใช่ไหม croc แล้วก็ใส่ O เข้าไป croco แล้วก็ dile ใช่ไหม D I L E S นะคะ crocodiles นะ รวมถึงตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายของเราที่เรียกว่าปลาโลมานะคะ เรียกว่าโลมา โลมา เรียกว่าโลมาไม่ใช่ปลาโลมา เรียกว่าโลมา เราเรียกว่า dolphin สะกดหน่อยสิ D O L ใช่ไหมลูก P H I N S นะคะ dolphin มีหลายตัว สังเกตนะคะ ตรงนี้คุณครูจะเติม s ทั้งหมดเลย ถูกไหมเพราะว่ามันอยู่กันหลาย ๆ ตัว อยู่กันเป็นฝูง อยู่กันเป็นกลุ่มนะคะเนาะตัวนี้ไม่ยากใช่ไหมคะเด็ก ๆ นะคะ อย่าลืมว่าถ้าเราแต่งประโยคนะ เราจะต้องประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s นะคะ มีอีกตัวหนึ่งอ่ะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะเมื่อกี้คุณครูลืมทวนอันนี้อ่ะเดี๋ยวคุณครูขอย้อนไปดูให้เด็ก ๆ ทวนเรื่องนี้นิดนึงนะ ว่าถ้านะคะ เมื่อกี้ลืมทวนตัวนี้ให้นะ เด็กๆต้องจำได้นะคะว่าสมมติถ้าหนูไปเจอคำว่าอยู่ที่ไหนเรื่องนี้หนูต้องได้ศัพท์ตัวนี้คือ desert จำได้ปะ desert แปลว่าทะเลทราย อย่าลืมนะ ถ้าเป็นขนมหวานจะมี s 2 ตัวอ่าน dessert ถูกไหมคะ ขนมหวานมี s 2 ตัว อันนี้คือ desert นะ ถัดไปลูก jungle jungle คือป่าใช่ไหมคะ river คือแม่น้ำอย่าลืมออกเสียงตัว v ด้วยนะ river ใช่ไหมคะ แล้วก็ sea ก็คือทะเลนะคะ ทีนี้ตัวที่หนูจะต้องใช้เนี่ย หนูจะเห็นนะว่ามันจะต้องมีคำว่า in ใช่ไหมมี in the แล้วก็ตามด้วยที่ที่เราเรียนใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวที่หนูจะต้องจำเพิ่ม เพราะมันพูดว่า in a cave in a cave ไหนลองพูดสิลูกเร็วจะได้จำได้ 1 2 3 in a cave in a cave อย่าลืมมีเฟอเฟอด้วยนะ in a cave in a cave นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นใช้ the นะ ใช้ the อ่ะลองพูดนิดนึงกันลืมแล้วอ่ะพูดตามครู in the desert in the jungle in the river สุดท้ายลูก in the sea ตามครูทันไหมคะนี่ก็คือเรื่องที่เราเรียนทั้งหมดในบทนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่มีกี่ตัวนะคะ มีหลายตัว แล้วประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s การพูดถึงที่อยู่ของเขานะคะเนาะที่เรียกว่า habitat นั่นเองนะคะ ก็คือเป็น animals กับ habitat เนาะว่าที่อยู่เขาคืออะไรนะคะ อยู่ในป่าอยู่ในทะเล หรือว่าอยู่ในแม่น้ำใช่ไหมคะ อยู่ในทะเลทรายแบบนี้นั่นเองนะคะเนาะอ่ะก็หวังว่าเด็กๆคงจะได้คำศัพท์นะคะ แล้วก็แต่งประโยคในเรื่องนี้ได้เนาะสิ่งที่สำคัญคือหนูต้องไปทวนเรื่องการเติม s ให้ดีนะคะ เรื่องการใช้ a an นะ อย่าลืมนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันในบทหน้านะคะ ว่าอุ้ยคุณครูจะสอนอะไรอีกยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์หรือเปล่านะคะ ก็วันนี้นะคะคุณครูคงต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้วมาเจอกันดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมไปฝึกฝนเพิ่มเติมในหนังสือเรียน My English กันนะคะเด็กๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education